สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมจะได้นำผลงานของนักศึกษาสาขาเคมีประยุกต์คณะวิทยาศาสตร์และศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน ที่เข้าร่วมประกวดในโครงการ The Young Energy Designer สองพันยี่สิบสาม นะครับ ซึ่งกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานจัดประกวดขึ้นมา มาเล่าให้ท่านผู้สนใจรับฟังนะครับ นักศึกษาทีม Local Greenovation นะครับ ได้ทำโครงการแก๊สชีวภาพไร้กลิ่น พลังงานแห่งความพอเพียงเพื่อชีวิตที่เพียงพอนะครับ งั้นคลิปนี้ผมจะมาเล่ารายละเอียดของโครงการนี้ให้พวกท่านได้รับฟังนะครับ โครงการนี้นะครับ มองแก๊สชีวภาพไม่ได้เป็นเพียงแค่เป็นพลังงานทดแทนเท่านั้น หวังแต่เราหวังว่าโครงการแก๊สชีวภาพไร้กลิ่นนะครับ จะช่วยในการลดแก๊สเรือนกระจกด้วย ช่วยในการจัดการของเสียด้วย ช่วยในการสร้างรายได้ให้กับชุมชนด้วย โดยหวังว่าแก๊สชีวภาพไร้กลิ่นโครงการที่พวกเราได้จัดทำขึ้นนี้นะครับ จะเป็นคำตอบของประเทศนะครับ ในการแก้ไขปัญหาต่างๆเหล่านี้นะครับ จากข้อมูลการปล่อยแก๊สเรือนกระจกของประเทศไทยนะครับ ในภาคเกษตรในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ย ก็พบว่าภาคเกษตรเนี่ยปล่อยแก๊สเรือนกระจกประมาณ ห้าสิบเจ็ด ล้านตัน <coughs> คาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่านะครับ โดยมาจากการหมักในระบบย่อยอาหาร มาจากการปลูกข้าว มาจากการเผาเศษวัสดุทางการเกษตร รวมถึงการจัดการมูลสัตว์ด้วยนะครับ ซึ่งมีอยู่ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ คิดเป็น สามจุดสองห้า ล้านตัน คาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่านะครับ ซึ่งแก๊สเรือนกระจก พวกเราก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่ามันทำให้เกิดโลกร้อนนะครับ ซึ่งตอนนี้เขาไม่เรียกโลกร้อนกันละ เพราะว่าอุณหภูมิของโลกมันสูงขึ้นสูงขึ้นจนถึง ยุคที่เรียกว่าโลกเดือดแล้วนะครับ งั้น เรื่องแก๊สเรือนกระจกก่อให้เกิดปัญหามากมาย และเราก็คิดว่าเราไม่ควรจะส่งต่อโลกใบนี้ในฐานะที่มันเป็นโลกเดือดให้กับ ประชาชนประชากรยุคต่อๆไปนะครับ เพราะฉะนั้นเราควรจะมีส่วนช่วยในการแก้ไขปัญหา วิธีการแก้ไขปัญหาอันหนึ่งของการ ทำให้เกิด Greenhouse Gas หรือแก๊สเรือนกระจกนะครับ ก็คือนำมูลสัตว์ที่ก่อให้เกิดแก๊สเรือนกระจกที่ว่านี้มาเปลี่ยนให้กลายเป็นพลังงานนะครับ ซึ่งพลังงานของการเปลี่ยนมูลสัตว์ที่พบในประเทศไทยนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ เนี่ย เขาก็นำมูลสัตว์มาเปลี่ยนไปเป็นไบโอแก๊สนะครับ หรือว่าแก๊สชีวภาพ แล้วก็นำแก๊สชีวภาพที่ว่านี้มาผลิตเป็นไฟฟ้านะครับ ก็พบว่าสามารถทดแทนพลังงานไฟฟ้าได้ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบห้า กิโลวัตต์อาวนะครับ ซึ่งสามารถลดคาร์บอนไดออกไซด์ได้ ศูนย์จุดเจ็ดสี่ ล้านตันคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ ในขณะที่อีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็นำแก๊สชีวภาพมาเปลี่ยนเป็นความร้อนนะครับ ก็สามารถผลิตความร้อนได้เทียบเท่ากับ หกร้อยแปดสิบเจ็ด นะครับ กิโลตัน of oil equivalent นะครับ ซึ่งสามารถลดคาร์บอนไดออกไซด์ได้ สองจุดสามหก ล้านตันคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ ซึ่งจากข้อมูลกรมปศุสัตว์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยก็พบว่าประเทศไทยเนี่ยเราทำฟาร์มปศุสัตว์เยอะแยะเต็มไปหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นวัวเนื้อ วัวนมนะครับ สุกร ไก่ เป็ด แพะ แกะ ทั้งหลายแหล่นะครับ โดย ตัวเลขน่าสนใจอันนึงก็พบว่ามีผู้เลี้ยงรายย่อยครับ ก็คือมีผู้เลี้ยงสัตว์จำนวน หนึ่งถึงยี่สิบ ตัวเนี่ย หรือ อ่า หนึ่งถึงยี่สิบ ถึง ยี่สิบเอ็ด ถึง หนึ่งร้อย ตัวในกรณีของ ของวัวนมเนี่ยนะครับ รวมกันแล้วประมาณ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ นั่นแปลว่า ประชากรส่วนใหญ่เนี่ยเป็นคนเลี้ยงสัตว์กลุ่มเล็กๆ ซึ่งการบริหารจัดการมูลสัตว์ที่เกิดขึ้นเนี่ยคงไม่ได้มีการบริหารจัดการที่ดีเทียบเท่ากับกรณีที่เป็นฟาร์มใหญ่ๆนะครับ ซึ่งเขาสามารถเปลี่ยนมูลสัตว์ที่ว่านี้กลายไปเป็นไบโอแก๊สได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพราะฉะนั้นโครงการของเราเนี่ยเราก็หวังมุ่งเน้นเลยนะครับว่าจะส่งเสริมการเปลี่ยนไบโอแก๊ส จากมูลสัตว์ที่เกิดจากการทำฟาร์มปศุสัตว์เล็กๆของประชาชนนะครับ ซึ่งมีอยู่ประมาณ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ทั่วประเทศไทยนะครับ อย่างไรก็ตามการเปลี่ยนมูลสัตว์ให้เป็นแก๊สชีวภาพแล้วใช้ประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าหรือเป็นความร้อนเนี่ยไม่สามารถดำเนินการได้อย่างทันทีนะครับ เพราะว่าในการที่เราผลิตแก๊สชีวภาพหรือว่าไบโอแก๊สขึ้นมาเนี่ยมันจะมีแก๊สตัวหนึ่งเกิดขึ้นมาด้วยนะครับ ซึ่งก็คือแก๊สไฮโดรเจนซัลไฟด์หรือว่าแก๊สไข่เน่านั่นเองนะครับ ซึ่งแก๊สตัวนี้มีฤทธิ์กัดกร่อนนะครับ ถ้าเอาไปใช้ในกรณีของหัว ให้ความร้อน เวลาแก๊สผ่านหัวเตาหุงต้มก็จะทำให้หัวเตาหุงต้มเนี่ยเกิดการกัดกร่อนได้นะครับ ก็เป็นสนิม หรือไปใช้กับเครื่องปั่นไฟนะครับ ก็จะทำให้เกิดการกัดกร่อนเช่นกันนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือแก๊สไฮโดรเจนซัลไฟด์เนี่ยมีกลิ่นเหม็นรบกวนมาก จะเอาไปใช้ประโยชน์ในการให้ความร้อนเพื่อผลิตพวกผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในการอุปโภค เช่น เอามาทำเป็น ผลิตภัณฑ์โอท็อปที่ใช้ในการบริโภคนะครับ ก็ ดำเนินการได้ยาก เพราะว่ามันมีกลิ่นเหม็นรบกวน แล้วก็อาจจะเป็นที่คลางแคลงใจของผู้ใช้ประโยชน์ตัวแก๊สชีวภาพอันนี้นะครับ แล้วถ้าแก๊สไฮโดรเจนซัลไฟด์เนี่ยมันปนในปริมาณมากและอยู่ในที่อับๆก็อาจเกิดอันตรายจนถึงชีวิตได้นะครับ ก็เลยทำให้แก๊สชีวภาพเนี่ยไม่เป็นที่นิยมสักเท่าไหร่ เพราะว่ามีไฮโดรเจนซัลไฟด์ปนแล้วก็เหม็นมากนะครับ เพราะฉะนั้นทีม Local Greenovation เนี่ยนะครับ ก็เลยได้ ดำเนินการทำแก๊สชีวภาพไร้กลิ่น โดยกระบโดยกระบวนการที่เราเลือกใช้สำหรับการกำจัดแก๊สไฮโดรเจนซัลไฟด์ ที่อยู่ในแก๊สชีวภาพเนี่ยนะครับ ก็เลือกใช้กระบวนการดูดซับ เพราะว่าสามารถดำเนินการได้ง่ายนะครับ ซึ่งกระบวนการดูดซับที่เราใช้เนี่ยก็จะสามารถลดกลิ่นรบกวนได้ ลดการกัดกร่อนหัวเตาหรือเครื่องปั่นไฟได้นะครับ กระบวนการที่เราเลือกใช้ก็มีประสิทธิภาพสูงนะครับ เป็นกระบวนการที่ง่าย ประชาชนสามารถดำเนินการได้ง่ายนะครับ แล้วก็เป็นนวัตกรรมท้องถิ่นนะครับ แล้วก็เป็นนวัตกรรมสีเขียวด้วยนะครับ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม สามารถลดค่าใช้จ่ายได้ทั้งกระบวนการนะครับ แล้วก็โครงการนี้ก็จะสามารถส่งเสริมการพัฒนาแก๊สชีวภาพได้นะครับ โดยการเปลี่ยนแก๊สชีวภาพจากมูลสัตว์เนี้ยนะครับ ที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยก็พยายามผลักดันให้กลายเป็นโรดแมปของประเทศ เพราะว่าเล็งเห็นแล้วล่ะว่ามูลสัตว์หรือแม้กระทั่งเกษตรอาหารเองเนี่ยก่อให้เกิดแก๊สเรือนกระจกค่อนข้างเยอะ งั้นถ้าเราสามารถเปลี่ยน สารเปลี่ยนมูลสัตว์เปลี่ยนเศษอาหารที่ผลิตแก๊สเรือนกระจกให้มากลายเป็นไบโอแก๊สซะก่อนนะครับ ก็จะสามารถลดแก๊สเรือนกระจกก็ได้ สามารถพัฒนาพลังงานทดแทนก็ได้นะครับ งั้นประเด็นนี้เป็นประเด็นสำคัญที่โครงการนี้อยากจะชี้ให้เห็นว่าเราไม่ได้ผลิตแค่ไบโอแก๊สเฉยๆนะ เราเพื่อเป็นพลังงานทดแทนเฉยๆนะ แต่เรามุ่งหวังที่จะแก้ไขปัญหาเรื่อง Greenhouse Gas หรือว่าแก๊สเรือนกระจกด้วยนะครับ และที่และที่สำคัญคือพยายามผลักดันให้โครงการนี้เกิดขึ้นได้ง่ายขึ้น โดยมีระบบกำจัดไฮโดรเจนซัลไฟด์ที่ก่อกลิ่นรบกวนและก็ทำให้เกิดการกัดกร่อนนะครับ ก็จะช่วยทำให้เกิดการส่งเสริมการพัฒนาแก๊สชีวภาพให้มันยั่งยืนมากยิ่งขึ้นนะครับ โดยกระบวนการที่เราใช้เนี่ยเราก็จะใช้ Design Thinking นะครับ แล้วก็ Local Innovation ตัวดูดซับที่เราทำเนี่ยนะครับ ก็จะเป็น คิดค้นมาจากการใช้วัสดุที่มีอยู่ในท้องถิ่นนะครับ เช่นถ่านกะลามะพร้าวนะครับ แล้วก็พยายามขึ้นรูปมันโดยใช้ดินนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นดินด่านเกวียนก็ได้ หรือเป็นดินแดงก็ได้ ที่ใช้ดินด่านเกวียนหรือดินแดงเนี่ยก็เพราะว่ามันมีเหล็กเป็นส่วนประกอบก็สามารถช่วยในการดูดจับไฮโดรเจนซัลไฟด์ได้ แต่ส่วนหลักคนที่ทำหน้าที่ในการ ดักจับไฮโดรเจนซัลไฟด์ก็คือถ่านกะลามะพร้าวซึ่งเป็นวัสดุที่มีรูพรุนสูงนะครับ ส่วนดินก็ทำหน้าที่เป็นเหมือน binder ช่วยในการขึ้นรูป ซึ่งเราก็จะขึ้นรูปให้เป็นก้อนนะครับ โดยวิธีการก็คือผสมถ่านกะลามะพร้าวกับดินด่านเกวียนในอัตราส่วนประมาณ เจ็ดสิบต่อ สามสิบ นะครับ ถ่านกะลามะพร้าว เจ็ดสิบ แล้วก็ดิน สามสิบ ขึ้นรูปผสมกันโดยใช้น้ำนะครับ แล้วก็เทราดอยู่ไปบนถาด แล้วก็ กรีดให้เป็นเม็ดนะครับ ซึ่งกระบวนการนี้เราคิดว่ามันจะเป็นตัวดูดซับที่หาได้ง่าย ราคาถูกเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม มีประสิทธิภาพสูง แถมเตรียมได้ง่าย แล้วก็ปลอดภัยด้วยไฮโดรเจนซัลไฟด์ที่เกิดการดูดซับนะครับ เราพบว่ามันสามารถถูก oxidize นะครับ คาดว่าน่าจะเกิดผ่าน oxidative process สักอย่างหนึ่งนะครับ เปลี่ยนซัลไฟด์ให้กลายไปเป็นซัลเฟตได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ ผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นภายหลังจากการดูดซับแล้วก็สามารถนำไปฝังกลบนะครับ เพื่อใช้เป็นปุ๋ยหรือว่า กำจัดทิ้งได้เลยนะครับ โดยตัวดูดซับเนี้ยนะครับ นอกเหนือจากการที่เราออกแบบให้มันทำได้ง่ายละ เราก็ยังนำมันเนี่ยไปผ่านการทดสอบในห้องปฏิบัติการด้วยนะครับ โดยอัตราส่วนที่เราใช้ก็อย่างที่แจ้งนะครับ ก็คืออัตราส่วน เจ็ดสิบ ต่อดินด่านเกวียน สามสิบ นะครับ ก็พบว่ามีความจุในการดูดซับไฮโดรเจนซัลไฟด์ประมาณ ห้า มิลลิกรัมต่อกรัมของตัวดูดซับนะครับ ซึ่งจะมีประสิทธิภาพสูงกว่าฝอยเหล็กมากๆนะครับ รวมถึงตัวดูดซับกลุ่มที่เป็น smectite กับ clinoptilolite ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวดูดซับเนี้ยสามารถพัฒนาให้มันดียิ่งขึ้น จากการที่เราใช้ถ่านกะลามะพร้าวก็เปลี่ยนเป็นใช้พวก activated carbon นะครับ ก็จะสามารถทำให้ ประสิทธิภาพการดูดซับสูงขึ้นมากนะครับ แต่ว่าถ่านกะลาที่เราเลือกใช้นี่ก็เป็นถ่านที่เกิดจากการเผาของชาวบ้านนะครับ ด้วยเตาแบบธรรมดานะครับ ตัวในโครงการของเราเองเนี่ยนะครับ ที่ได้รับทุนจากพพนะครับ ก็สามารถนำไปสร้างบ่อแก๊สชีวภาพไร้กลิ่นได้จำนวน สาม บ่อนะครับ ก็ ที่แหล่งชุมชนนะครับ บ้านบุขี้ตุ่นนะครับ แล้วก็ที่พลกลางนะครับ แล้วก็ที่ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานนะครับ เพื่อเป็นแหล่งการเรียนรู้ให้กับประชาชน และก็ผู้ที่สนใจ รวมถึงสามารถสร้างนวัตกรรมการกำจัดแก๊สไข่เน่าได้นะครับ แล้วก็สามารถสร้างความผูกพันให้กับชุมชนได้นะครับ ซึ่งแก๊สชีวภาพไร้กลิ่น สาม บ่อเนี้ยนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับชุมชน แล้วก็เป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับประชาชนได้ นวัตกรรมการกำจัดไฮโดรเจนซัลไฟด์เนี้ยเราก็ไม่ได้จดสิทธิบัตรหรืออนุสิทธิบัตรใดๆนะครับ ก็พร้อมที่จะเผยแพร่ให้ความรู้กับประชาชน เพื่อนำไปใช้ประโยชน์เป็นสาธารณประโยชน์นะครับ แล้วเราก็หวังว่าโครงการนี้จะสร้างความผูกพันให้กับชุมชนได้นะครับ โดยโครงการนี้ก็จะสามารถตอบโจทย์ เอส ดี จี ในข้อที่ หนึ่ง ข้อที่ เจ็ด แล้วก็ข้อที่ สิบสาม ได้นะครับ ในเรื่องของการแก้ไขปัญหาความยากจนในเรื่องของการผลิตพลังงานทดแทน แล้วก็รวมถึงการแก้ไขปัญหาเรื่อง climate change ด้วยนะครับ โดยตัวถังดูดซับที่เราพัฒนาขึ้นนี้นะครับ ก็ทำจากวัสดุง่ายๆนะครับ ก็คือถังนะครับ แล้วก็สายนี้ก็จะเป็นสายที่มาจากตัวบ่อแก๊สชีวภาพนะครับ ต่อเข้ามาที่ก้นของถัง ซึ่งภายที่ก้นของถังเนี่ยก็จะมีตัว ท่อ พี วี ซี รองเอาไว้นะครับ แล้วก็สายยางที่ต่อมาจากก้นถังเนี่ยนะครับ ก็จะมาต่อกับสายยาง ที่จะต้องมีส่วนที่รองเอาไว้เนี่ยก็เพราะว่าแก๊สชีวภาพมาเนี่ยบางทีมันพาความชื้นเข้ามาด้วยนะครับ ก็อาจจะควบแน่นกลายเป็นไอเป็นน้ำนะครับ แล้วก็หยดอยู่ข้างล่าง อาจจะทำให้ตัว ตัวดูดซับของเราเนี่ยรวมตัวเป็นก้อน แล้วก็บล็อกการไหลของแก๊สนะครับ ก็เลยรองไว้ให้สูงสักชั้นหนึ่งก่อนนะครับ แล้วตัวแก๊สชีวภาพที่ผ่านเข้ามาทางสายยางนี่นะครับ ก็สายยางก็จะมีการเจาะรูเอาไว้นะครับ ตัวแก๊สชีวภาพที่มีไฮโดรเจนซัลไฟด์ปนเข้ามาเนี่ยก็จะไหลเข้ามาในท่อสายยางนี้นะครับ แล้วก็กระจายตัว แล้วก็พอบรรจุตัวดูดซับเข้าไปก็ ตัวแก๊สชีวภาพซึ่งเป็นแก๊สมีเทนเนี่ยก็ผ่านออกไปเพื่อให้เกิดการใช้ประโยชน์ ตัวไฮโดรเจนซัลไฟด์ก็จะถูกดักจับเอาไว้นะครับ แก๊สชีวภาพของเราจากเดิมที่มีกลิ่นก็จะกลายเป็นแก๊สชีวภาพไร้กลิ่น สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้เสมือนหนึ่งเป็น แอล พี จี ได้เลยนะครับ โดยเราหวังผลักดันโครงการนี้นะครับ ให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุดนะครับ โดยเราคิดว่าเก้าราชมงคลของเราเนี่ยซึ่งมีวิทยาเขตกระจายอยู่ทั่วประเทศเนี่ยนะครับ น่าจะสามารถช่วยรัฐบาลในการขับเคลื่อนเรื่องพลังงานทดแทนได้ แล้วก็ขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาแก๊สเรือนกระจกได้ โดยทางเก้าราชมงคลเรานะครับ สามารถทำการสำรวจข้อมูลนะครับ โดยข้อมูลที่เราเลือกกลุ่มผู้ใช้ประโยชน์ตัวแก๊สชีวภาพไร้กลิ่นนี้นะครับ ก็คงเลือกจาก ฟาร์มปศุสัตว์ซึ่งมีขนาดเล็ก ซึ่งในช่วงต้นเนี่ยผมก็ได้อธิบายแล้วว่าพวกที่ทำฟาร์มปศุสัตว์ขนาดเล็กเนี่ยประมาณ หนึ่งถึงยี่สิบ ตัวเนี่ยมีอยู่ตั้ง เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ของผู้ทำฟาร์มปศุสัตว์ทั่วประเทศ นั้นกลุ่มนี้ยังไม่มีการบริหารจัดการที่ดีมูลสัตว์ก็ปล่อยทิ้งนะครับ แล้วก็ปล่อยให้เกิดแก๊สเรือนกระจกมากมาย งั้นถ้าเราสามารถเปลี่ยนมูลสัตว์ตัวนี้ที่ปล่อยแก๊สเรือนกระจกเอามาหมักให้เกิดแก๊สชีวภาพซะก่อน แล้วก็นำไปใช้ประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าหรือตัวความร้อนเองนะครับ ก็จะสามารถ จัดการแก้ไขปัญหาเรื่องพลังงานทดแทนนะครับ ลดการใช้ แอล พี จี จากการใช้แก๊สชีวภาพทดแทนได้ แก้ไขปัญหาเรื่อง Greenhouse Gas ได้นะครับ รวมถึงเรื่องปัญหาเรื่องสุขอนามัยจากการที่ปล่อยมูลสัตว์เรี่ยราดด้วยนะครับ งั้นในเบื้องต้นทางเก้าราชมงคลก็สามารถสำรวจข้อมูลของบ่อแก๊สชีวภาพว่าจะสามารถดำเนินการที่แหล่งใดได้นะครับ จากนั้นก็คำนวณตัวเลขให้เห็นว่าในนั้นเนี่ยจะสามารถมีส่วนในการสร้างพลังงานได้เท่าไหร่นะครับ ก็จะให้ข้อมูลในส่วนนี้กับรัฐบาล ซึ่งในสามบ่อที่เราทำเนี่ยเราก็จะพอมีตัวเลขอยู่แล้วบ้างว่ามันสามารถเพิ่มรายได้ให้กับประชาชนเท่าไหร่ สามารถลด Greenhouse Gas ได้เท่าไหร่ ทดแทน แอล พี จี ได้กี่ถัง ก็พยายามผลักดันโครงการนี้ให้เกิดขึ้นที่มันมี Impact สูงขึ้นให้รัฐบาล มีช้อยในตัวเลือกนะครับ โดยงบประมาณในการสร้างบ่อเนี่ยเราคิดว่าเราจะผลักดันในเฟสแรกเนี่ยประมาณ หนึ่งหมื่น บ่อนะครับ บ่อหนึ่งก็ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท ก็งบประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านบาทนะครับ ก็สำหรับการจัดการ หนึ่งหมื่น บ่อนะครับ โดยก็จะมีหน่วยงานต่างๆเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะได้อธิบายใน ในภายหลังนะครับ แล้วก็อาจจะมีงบบริหารจัดการนะครับ เพื่อคำนวณเรื่อง Greenhouse Gas ผลักดันให้เกิดเอ่อเรื่อง Carbon Tax ด้วยนะครับ อีกประมาณ สิบ ล้านบาท รวมอาจจะเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาทนะครับ เพื่อหวังว่าเป้าหมายของการขับเคลื่อนโครงการนี้จะสามารถเพิ่มรายได้ให้กับประชาชน ลด Greenhouse Gas แล้วก็สามารถทดแทน แอล พี จี ซึ่งในส่วนนี้นะครับ กองทุนพลังงานเนี่ยก็ทดชดเชยกับตัว แอล พี จี เนี่ย ถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิดระดับหมื่นล้านนะครับ ถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็น สี่หมื่น ล้านนะครับ ซึ่งเป็นตัวเลขค่อนข้างสูงทีเดียวนะครับ โดยเราคิดว่าแก๊สชีวภาพไร้กลิ่นเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดการผลักดันโดยราชมงคลทั้ง เก้า แห่งนะครับ ซึ่งมีวิทยาเขตกระจายอยู่ทั่วประเทศร่วมกับหน่วยงานต่างๆเนี่ยในเฟสแรกจำนวน หนึ่งหมื่น บ่อ จะใช้งบลงทุนประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านบาท บวกกับงบบริหารจัดการอีกสัก สิบ ล้านบาทนะครับ กลายเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาท ก็จะสามารถผลิตแก๊สชีวภาพไร้กลิ่นจำนวน หนึ่งหมื่น บ่อ ซึ่งสามารถเพิ่มรายได้ให้กับประชาชนได้ถึง สองร้อยยี่สิบสี่จุดหก ล้านบาท ลด Greenhouse Gas ได้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยหกสิบสี่ ตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่านะครับ แล้วก็สามารถทดแทน แอล พี จี จากการใช้แก๊สชีวภาพนี้นะครับ หรือว่าไบโอแก๊สเนี่ยจำนวน สองแสนเก้าพันเก้าสิบเอ็ด ถัง นะครับ โดยความร่วมมือนี้นะครับ เจ้าภาพหลักอาจจะเป็น เอ่อ พพหรืออาจจะเป็นกรมปศุสัตว์นะครับ ซึ่งจะร่วมผลักดันร่วมกันนะครับ รวมถึง กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะครับ เพราะว่าเวลาเราดำเนินการต่างๆที่ผ่านมาเนี่ย นายกอบตเนี่ยท่านค่อนข้างมีบทบาทสำคัญนะครับ รวมถึงผู้ใหญ่บ้านหรือว่ากำนันนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อมนะครับ องค์การบริหารจัดการแก๊สเรือนกระจก แก๊สเรือนกระจกองค์การมหาชนนะครับซึ่งพวกนี้ก็จะมีบทบาทสำคัญนะครับเพราะว่าโครงการพวกนี้เราหวังว่าลด greenhouse gas ได้ถ้าเราได้ตัวเลขว่าการผลักดันของเก้าราชมงคลเนี่ยสามารถลด greenhouse gas ได้มากน้อยเพียงใดแล้วก็นำตัวเลขตัวนี้มาคำนวณก็จะกลายเป็นว่าโครงการที่เก้าราชมงคลดำเนินการเนี่ยลดคาร์บอนไดออกไซด์ได้เท่านั้นเท่านี้นะครับซึ่งตัวเลขโดยประมาณเนี่ยผมก็คำนวณให้ ทราบแล้วแต่ว่าของจริงเป็นเท่าไหร่ก็เดี๋ยวคำนวณกันอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็เอกชนที่ปลดปล่อยแก๊สเรือนกระจกนะครับก็สามารถมาซื้อในส่วนที่เป็นคาร์บอนชดเชยตัวนี้ได้นะครับซึ่งนอกเหนือจากการดำเนินการในส่วนของภาครัฐแล้วก็อาจจะมีการมีภาคเอกชนร่วมด้วยนะครับ นอกเหนือจากการผลักดันการขับเคลื่อนการใช้ประโยชน์จากมูลสัตว์ ซึ่งปล่อยแก๊สเรือนกระจกค่อนข้างสูงแล้วนะครับเราก็จะขับเคลื่อนนะครับการใช้ประโยชน์จากเศษอาหารเหลือทิ้งด้วยนะครับเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยมีปริมาณขยะมูลฝอยมากกว่า ยี่สิบหกจุดเจ็ดเจ็ด ล้านตันนะครับต่อวันนะครับซึ่งในปริมาณนี้มีขยะอาหารมากถึง หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ คิดเป็น สิบเจ็ดจุดหนึ่งสาม ล้านตันต่อวัน ซึ่งตัวเนี้ยขยะหนึ่งกิโลกรัมเนี่ยก่อให้เกิด คาร์บอนไดออกไซด์จำนวน สองจุดห้า กิโลกรัมคาร์บอนไดออกไซด์นะครับอันถ้าเราสามารถเปลี่ยนขยะจากเศษอาหารนะครับก็จะสามารถลดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์แก๊สเรือนกระจกได้นะครับซึ่งตัวเลขที่ผมดูนะครับจากการขยะให้เป็นอาหารเนี่ย ขยะจากอาหารเนี่ยนะครับจำนวน สิบเจ็ดจุดหนึ่งสาม ล้านตันเนี่ยมันสามารถทำให้เกิดแก๊สเรือนกระจกได้สูงถึง สี่ร้อยยี่สิบแปด ล้านตันคาร์บอนไดออกไซด์ตัวเลขค่อนข้างเยอะนะครับและแถมตัวนี้ก็จะเป็นต่อวันซะด้วยนะครับ งั้นโครงการเราก็คงจะมุ่งเน้นสองส่วนนะครับส่วนหนึ่งก็ทำฟาร์มปศุสัตว์นะครับกับฟาร์มเล็กๆนะครับที่บริหารจัดการยังไม่ทั่วถึงก็ดำเนินการจัดการซะก่อนและส่วนหนึ่งเราก็พยายามต่อยอดจาก Local Greenovation ของเราก็จะเป็น global นะครับก็คือทำให้มัน ยกระดับมากขึ้นจากเดิมที่กลายเป็นชุมชนเล็กๆชุมชนที่ห่างไกล ที่ทำฟาร์มปศุสัตว์นะครับเป็นคนดำเนินการก็จะกลายเป็นชุมชนในเมืองร่วมดำเนินการซึ่งอาจจะเป็นหมู่บ้านใหญ่ๆนะครับเศษอาหารเนี่ยก็จะถูกหมัก นะครับและอาจจะมีการใส่จุลินทรีย์เสริมเข้าไปเพื่อทำให้เกิดการหมักที่มันมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นก็จะเปลี่ยนเศษอาหารซึ่งปกติถ้าปล่อยทิ้งก็จะเกิดคาร์บอนไดออกไซด์จำนวนมากนะครับก็มาเปลี่ยนให้กลายไปเป็นไบโอแก๊สแล้วก็มีกระบวนการดูดซับไฮโดรเจนซัลไฟด์ซะก่อนนะครับซึ่งชุมชนในเมืองมี ศักยภาพในการใช้ใช้ระบบนี้นะครับ ก็อาจจะพัฒนาให้ตัวระบบกำจัดไฮโดรเจนซัลไฟด์เนี่ยมีประสิทธิภาพสูงขึ้นจากการที่ใช้ถ่านกะลามะพร้าวจากการเผาของชุมชนก็จะกลายเป็นถ่านที่ผ่านการกระตุ้นก็เป็น activated carbon ประสิทธิภาพการใช้งานก็จะสูงขึ้นนะครับ ก็ทั้งมูลสัตว์ทั้งเศษอาหารก็จะถูกเปลี่ยนเป็นไบโอแก๊สถูกดักจับไฮโดรเจนซัลไฟด์และนำไปใช้ประโยชน์นะครับ ซึ่งการใช้ประโยชน์แก๊สชีวภาพนี้นะครับ ส่วนหนึ่งไม่ว่าจะเป็นการผลิตไฟฟ้า หรือพลังงานความร้อน ยังมีผลิตภัณฑ์พลอยได้เกิดขึ้นด้วยนะครับ ก็คือสารปรับปรุงดิน และก็น้ำหมักที่เกิดขึ้น เพราะว่าถ้าโดยปกติเนี่ย ถ้าเรานำมูลสัตว์ซึ่งซึ่งสดๆออกมาเนี่ยนะครับ เอาไปใช้ประโยชน์เนี่ย ตัวนี้ก็ยังเกิดการหมักไม่สมบูรณ์ ก็ยังก่อให้เกิดตัวตัว greenhouse gas อยู่ ถ้าเอามันมาเปลี่ยนเป็นไบโอแก๊ส เกิดการหมักให้สมบูรณ์ก่อน แล้วก็นำปุ๋ยที่เกิดการหมักที่สมบูรณ์แล้วไปใช้ประโยชน์เป็นสารปรับปรุงดิน ตัวนี้ก็จะมีประโยชน์มากยิ่งขึ้นนะครับ งั้นรายได้ที่คำนวณไปเนี่ยก็คือคำนวณในส่วนของสารปรับปรุงดินด้วย แล้วก็น้ำหมักด้วย ซึ่งทั้งสองตัวส่วนนี้จริงๆแล้วมีราคาแพง แต่ว่าที่คำนวณก็จะเป็นตัวเลขที่ที่ที่ไม่สูงมากนักนะครับ ซึ่งการคำนวณแบบนี้ก็ยังมีเอ่อยังให้ตัวเลขที่มีการคืนทุนเนี่ยอย่างรวดเร็ว แล้วก็มีมูลค่าคืนทุนเนี่ยสูงกว่างบลงทุนค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วเราก็หวังขับเคลื่อนทั้งในส่วนที่เป็น local แล้วก็ global ไปพร้อมๆกันนะครับ แล้วก็หวังว่าโครงการนี้จะมีส่วนช่วยในการสร้าง Startup Home Biogas นะครับ ก็คือ Biogas ที่เกิดตามบ้านตามชุมชนนะครับ เปลี่ยนขยะให้เป็นประโยชน์นะครับ ก็หวังว่ามันจะช่วยในการขับเคลื่อน การ ทำพลังงานทดแทนด้วย แล้วก็ลด Greenhouse Gas ด้วยนะครับ โดยหวังว่าโครงการนี้นะครับจะเป็นคำตอบของประเทศที่ผลิตพลังงานทดแทนลดแก๊สเรือนกระจก การจัดการของเสีย และที่สำคัญก็คือสร้างรายได้ให้กับชุมชนประชาชน โครงการนี้นะครับดำเนินการโดยนักศึกษาสาขาเคมีประยุกต์นะครับ ทีม Local Greenovation นะครับแล้วก็เราใช้นวัตกรรมท้องถิ่นสีเขียวนะครับ ซึ่งสามารถดำเนินการได้ง่ายมาใช้เพื่อให้ชุมชนสามารถดำเนินการได้เองนะครับหวังว่าแก๊สชีวภาพไร้กลิ่นพลังงานแห่งความพอเพียงเพื่อชีวิตที่เพียงพอจะเป็นโครงการที่มีประโยชน์ต่อชุมชนต่อประเทศนี้นะครับ โครงการนี้นะครับได้รับรางวัลที่สองนะครับหรือรางวัลรองชนะเลิศรางวัลที่สามนะครับหรือรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองนะครับจากพอพอในโครงการ The Young Energy Designer นะครับสองพันยี่สิบสามนะครับ ท้ายที่สุดนี้ก็พวกเราจะต้องขอขอบคุณพอพอนะครับที่ให้งบประมาณในการดำเนินโครงการในเบื้องต้นก็คืองบประมาณ ห้าหมื่น บาท แล้วก็รางวัลสำหรับที่สามนะครับอีกจำนวน สามหมื่น บาทนะครับ ก็ขอขอบคุณกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานนะครับ ขอบคุณครับ